สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง มารยาทที่ดีที่ควรมีในสังคม ผู้ฟังทุกท่านครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม สิ่งแวดล้อมบุคคลเป็นสิ่งสำคัญ และสิ่งแวดล้อมสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปเยือนนั้นก็มีส่วนสำคัญครับ ดังนั้นทุกๆครั้งที่เราปรากฏกาย มารยาทที่เราควรมีนั่นก็คือมีความพร้อมในการแนะนำตนเอง มีการกล่าวคำทักทายที่ดี มีความสุภาพในทุกการแสดงออก รักษามารยาทที่เหมาะสมอยู่ได้ตลอดเวลา มีกาลเทศะในการที่จะนั่ง เดิน ยืน ดื่ม ร่วมรับประทานอาหาร ไม่ก้าวร้าว หรือแสดงออกทางด้านของอารมณ์หรืออาการที่หงุดหงิด รักษาอาการที่ไม่ดีเก็บเอาไว้ข้างใน ไม่เป็นคนขี้โอ ขี้โม้ ขี้คุย อวดตัวจนเกินงามครับ การทำให้คนที่พบเห็นนั้นเขารู้สึกเขาเป็นคนสำคัญ ได้รับเกียรติตลอดเวลา นี่แหละครับมารยาทที่ดีที่เขานิยมใช้กัน ดังนั้นทุกๆท่านครับ คนหลายคนนั้นแม้จะมีความสามารถที่หลากหลาย เป็นคนเก่ง แต่ก็ไปต่อไม่ได้ ก็เพราะว่าขาดซึ่งมารยาทที่ดีในการอยู่ในสังคม แน่นอนครับ บางครั้งเราอาจจะต้องเจอหน้ากาก เราเจอความไม่จริงใจ เราเจอคนที่หลอกลวง อันนั้นคือมันเป็นการกระทำของบุคคลภายนอกบุคคลต่างๆเหล่านั้น แต่ตัวเราเองเนี่ยพร้อมที่จะมองแล้วก็รับมือกับทุกสถานการณ์ เป็นการฝึกฝนฝึกตัวตนให้ตัวเรานั้นได้ดีครับ ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะบีบบังคับใครต่อใครในโลกให้ได้ดั่งใจเรา แต่เรากลับสามารถบริหารจัดการดูแลควบคุมตัวเราเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพทางสังคมได้ มารยาทถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ควรต้องมีครับ ดังนั้นการแนะนำตัวเอง การแสดงออก การรู้ถึงกาลเทศะ การควบคุมการแสดงออกในทุกๆด้าน ทางด้านของอารมณ์สีหน้าแววตาภาษากาย จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะสร้างสรรค์สิ่งดีและดึงดูดเรื่องราวที่เหมาะสมที่งดงามเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งดีๆในชีวิตมาจากความคิดที่เรากำหนด การแสดงออกหรือมารยาทที่ดีจึงเป็นสิ่งที่ควรมีที่แน่นอน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกท่านครับ